ดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Mu Classic กัน ตอนนี้มีกิจกรรมมาใหม่ตัวขุมทรัพย์โชค นี่ผมมีคูปองสุ่มอยู่ ยี่สิบ ผมสุ่มไปหนึ่งครั้งละ ของรางวัลก็มีอยู่ประมาณสามอันคือหีบ ผลไม้คุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็ หินชุดเทพหรือเครื่องประดับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นหีบเลือก ปีกนำโชค หรือจะเลือกปีกก็ได้หรือจะเลือกหินนำโชคก็ได้นะครับ แต่แนะนำเลือกหินดีกว่า หินคุ้มกว่าถ้าใครได้นะครับ ไอตัวคูปองก็หาจากไอตัวกิจกรรมที่เราเดิน quest รายวันเลย หรือใครจะสามารถซื้อแพ็กเกจก็ได้เหมือนกัน ร้านค้าเพชรก็มีเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าเพชร มีไม่พอนะครับเพชรมีน้อย ไปสุ่มวงล้อได้ยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้งเท่านั้น จะได้อะไรไหมหนอ ได้น้ำยาล้วนๆเลย ถ้ามาได้หิน หินอันนี้แล้วอ่ะ มันก็จะรี รีรอบหน้าเราก็จะเปลี่ยนเป็น จากหีบ หีบเป็นหิน อืม แต่ก็ เหลืออีก เก้าครั้งถึงจะ ได้ พอได้ปุ๊บมันก็จะรีให้ แต่ที่สุ่มมานี่น่าจะได้แค่ สองอันคือหีบกับหิน ได้แค่นี้เนี่ย อันสุดท้ายนี่น่าจะไม่ถึง ถ้าใครอยากได้คือต้อง เติมแล้วก็เดิน quest ให้หมด แต่ก็ ถามว่าหมดไหมแต่ละวันมันไม่หมดอยู่แล้ว เพราะว่า กิจกรรมของเรามันมีบังคับว่าวันหนึ่งลงได้กี่ครั้งกี่ครั้ง หรือนอกจาก เติม ซื้อแพ็กเกจการลง dungeon เพิ่มเท่านั้น แต่เราก็ของอันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าอันสุดท้ายมันก็เป็นแค่ หีบนำโชค ก่อนที่จะไปตีบวกเรามีชุดอยู่ สิบกล่อง ดูนี้เปิดเราจะ ได้ของอาชีพตัวเองกี่อันจะได้เอาไปอัพทบรวมด้วยนะครับเมื่อกี้ได้มันหนึ่ง ให้มาได้สักคู่หนึ่งก็ยังดี เมื่อกี้ได้เหมือนได้ถุงมือมานะ รองเท้าน่าจะครบแล้วได้ได้หนึ่ง แต่สิบอะสิบกล่องอย่างน้อยต้องได้ประมาณสามสี่ชิ้นอะ ถ้าน้อยกว่านี้น่าเกลียดไม่ได้เลย มันน่าเกลียดเกินนะ เดี๋ยวต้องแยกส่วนพวกนี้ออกก่อน สองดาว สองดาวมันเยอะ คลัง คลัง คลังมี อันนี้ หนึ่งหน่วย อ๋อ นี่ มี skill skill up ได้ อ้าว up ไม่ได้เหรอ สี่ เหมือนมันมีสี่ดาว อ๋อ คือของอันนี้ อัพไม่ได้ เก็บ skill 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 เข้าคลังไป มีอันนี้ อ่า อันนี้ได้ อันนี้อัพได้ ได้พลังมาอีกหนึ่งหมื่น ไป ทบรวม มันน่าจะเอาของอาชีพอื่นมาทบได้ มันทบไม่ได้เนี่ย รอบนี้ไม่มีดาบ มีกางเกง กางเกง อันนี้ได้ไหม อันนี้ อันนี้ดีอยู่ อันนี้ได้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา เอาไปเลย เมื่อกี้เห็นเหมือนมีถุงมือเนาะ ถุงมือ ถุงมือที่มันดีๆหน่อย อืม นี่เนี่ย แจ๋ว ใส่ไป ฝั่งอัญมณี อัปเกรดไป อัปเกรดไปอีก บวกเสริม บวกเสริมขึ้นสิบห้า ได้ แจ๋ว ตีบวก ตีบวกขึ้นสี่สิบเอ็ด เหลืออยู่สามชิ้น เพื่อนๆว่าจะขึ้นไหม มีอัญมณีอวยพรอยู่เจ็ดร้อยกว่าเม็ด จากสี่สิบเอ็ดต่อไปต้องเป็นสี่สิบห้า โอ้แค่สี่สิบเอ็ดนี่ก็ยากแล้ว เมื่อกี้ขึ้นถึงสี่สิบเลยยังแตกลงมาอีกนะ อืม อีกหนึ่งเดียว อีกหนึ่งเดียว โอเค ต่อไป สี่สิบห้า สี่สิบห้า lucky number แจ๋ว ปั๊บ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  กดรัวไม่ได้ อย่ากดรัวนะ มันเปลืองอัญมณีนะ อัญมณีเรา โอ้โห อย่าบอกนะให้สี่สิบเอ็ดแค่เม็ดเดียว ไอ้สี่สิบห้าเม็ดเดียว นี่แตกแบบแตกรัวๆเลยนะ โอ้โห ไปถุงมือไปถุงมือ ถุงมือเบาๆ โอ้โห แตกเยอะ เจ็บคอหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้สี่สิบสามแล้วนะ โอ้โห เรียบร้อย ไม่ได้ ได้สี่สิบห้าเม็ดหนึ่ง สี่สิบสองที่เหลือสี่สิบเอ็ด <laughs> ยังจะได้ตัวคูปองมาอีกหนึ่งนะ เดี๋ยวเก็บร้อยครบเก้าอีกทีค่อยมาสุ่ม น่าจะไม่มีแล้ววันนี้เพราะว่าตัวธาตุธาตุนี่อัพไปต่อไม่ได้แล้ว ได้แค่ประสาน เดี๋ยวดูนี่เราประสานอะไรได้ สีขาวนี่ผมประสานทุกวันอยู่แล้ว เราสีเขียว ประสานไปก็เอาไปแยกทิ้งอยู่ดี เอาไปแยกไปเป็นอะไรในการอัปเกรด แยกส่วน เพราะเราไม่ได้ใช้สีขาวแล้ว เราใช้แต่ สีเขียวกับสีฟ้าแล้ว อันนี้เดี๋ยว สิบสอง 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 เก็บไว้ก่อน นี่แล้วเราก็จะได้หินมาในการตีบวกอันนี้ มันตันที่หนึ่งร้อย มันไปต่อไปไหนไม่ได้แล้ว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ